เมื่อวานฮะ Bitcoin ตาม Technical Paper แล้ว is one way away from a major uh, technical event ก็คือการ halving นั่นเองนะครับ เมื่อวานเนี่ยถ้านับถอยหลังนับเดินหน้าไปอีก หนึ่ง ปีเต็มๆข้างหน้าเนี่ยจะเป็นครบกำหนด halving นะนะงั้นอันเมื่อวานกับวันนี้ก็ถือเป็นวันพอๆกันแล้วกันนะฮะงั้นช่วงนี้แล้วกัน ช่วงนี้ห่างกับ halving ปีหน้า หนึ่ง ปีนะเพื่อนๆ อืม หนึ่ง ปีนะเพื่อนๆเอ่อหลายคนก็พยายามจะไปขุดสถิติมาว่า หนึ่ง ปีหลังจาก halving เนี่ยเอ้ยก่อน halving หนึ่ง ปีเนี่ยกราฟมันทำตัวเป็นยังไง แต่ละปีมันก็จะ behave ต่างกันนะฮะมันก็จะมีเอ่ออย่างตอนนี้ before halving ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Bitcoin มีการเคลื่อนตัวขึ้นประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะค่อนข้างสอดคล้องกับช่วงนี้ด้วยนะ ที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นสูงขึ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ยังไม่ได้เบรกกรอบอะไรนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันต่อฮะว่าเอ่อจะมันจะ repeat ช่วงปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าแน่นอนฮะเอ่อสิ่งที่เป็นสถิติยังเป็นจริงอยู่เนี่ย ก็คือทุกครั้งหลัง halving all time high ทุกครั้งนะ Bitcoin อ่ะ อันนี้คือสถิติที่ยังยังคง unbeatable อยู่นะ ยังเป็นจริงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลัง halving ปีหน้าจะ all time high ได้หรือเปล่า แล้วไป all time high ที่ไหนนะ อันนี้ก็เตรียมตัวฟินฟินกาวกันเข้าไปแล้วกันนะ แจกกาวเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงต้องฟันฝ่าเรื่องของ recession นะครับ งั้นใครจะกาวว่าตอนนี้จะไปแล้วจะไป Goldilocks แล้วจะข้ามไปแล้วไม่มี recession แล้ว soft landing ไม่ใช่นะ แม้กระทั่งคนที่พูด soft landing เองตอนนี้ก็ถอนคำพูดนะเงียบไปหมดแล้วนะ ไม่ค่อยมีใครพูดเรื่อง soft landing นะ รู้ว่ากำลังจะ hard และกำลังจะ crash landing ด้วยนะ ตอนนี้กำลังจะ hard อยู่ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะฮะ งั้นต้องผ่านช่วงนี้ไป ช่วงนี้ถึงเป็นช่วงที่ดีในการเก็บของไงนะฮะ ยังมีเวลาเก็บของครับ งั้นผมยังคิดว่าเป็นโมเมนต์ที่ดี ใครที่เข้ามาฟังตอนนี้ คุณเข้ามาถูกจังหวะแล้วนะ คุณอย่ามาเจอผมสักปีหน้านะ ปีหน้าปีหรือปีหน้าอีกสองปีข้างหน้าหรือปีครึ่งข้างหน้าที่แบบมันกลับลำแล้วนะ วันนั้นเนี่ยรายการเราเนี่ยอาจจะต้องพูดอีกแบบสำหรับคนที่เก็บด้วยกันมาโดยตลอดนะครับ ผมต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะ <laughs> แล้วก็จะมีคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาณวันนั้นนะ ผมเชื่อเลย The Bull Run เนี่ยจะมีคนเข้ามาในรายการเต็มไปหมด แล้วก็เข้ามาใน space เยอะไปหมดเลย แล้วก็มาบอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ซื้อเลยได้ไหมครับตรงนี้นะฮะ เราก็แบบมองหน้านะ แล้วเราก็จะบอกว่าพวกเราอ่ะเก็บกันมานานแล้ว <laughs> แต่พวกคุณเนี่ยเพิ่งเข้ามา เราเพิ่งมาซื้อตอนเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> ไม่กล้าตอบเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ยังอยู่ตอนนี้นะ คุณมาตอนนี้ก็ถูกแล้วนะครับ ที่มันเป็นช่วงเก็บของจริงๆนะ เดี๋ยวเราค่อยๆพูดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวีคแล้วกัน งั้นช่วงที่กำลังรอ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะหาคอนเทนต์เรื่องของเหรียญที่น่าเก็บนะ ฝั่งจีนนี่ก็น่าน่าสนใจเอามาพูดคุยกันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีข่าวเรื่อง adoption ฝั่งจีนด้วย